งูเห่า งูจงอาง พวกอสรพิษ ต่อให้พวกมันเลื้อยผ่านที่สกปรก พิษของมันก็ยังร้ายกาจกัดคนตายได้เสมอ แล้วยังจะมาสงสัยในอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธคุณกันทำไม พระเครื่องของขลัง ต่อให้ตกอยู่ที่ใด สถานที่ใด ก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์ไม่มีเสื่อม จำไว้ว่าพุทธคุณไม่มีเสื่อม ที่จะเสื่อมก็คือ ใจคน คนเสื่อม แต่พระไม่เสื่อม ทุกอย่างมันอยู่ที่เจตนาของตน คำสอนของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ครับ